นะฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเสียกัมพูชาไปสมมุติเราเสียไปแสนคน นะฮะพอไปห้างไปทุกครั้งห้างแตก แต่อย่าลืมสิเราได้ประเทศอื่นมาอีกห้าแสนคนก็ได้ นะฮะก็ผมถือว่าคุ้ม ไม่ได้ว่าใครจะมาเป็นแฟนคลับเพิ่มหรอกเอาจริงๆแล้วผมว่าหลักการมีหลักการเดียว เรารวย เราอยู่ได้เรามีชื่อเสียงเพราะว่าฐานคือประเทศไทย แล้วเราจะไม่ทำอะไรเลยเหรอชาตินี้คุณจะไม่เสียสละอะไรกันเลยเหรอ นะฮะในชีวิตที่ได้มาดีแล้วที่น้องเขาเสียสละแล้วเขาเสี่ยงแต่ก่อนนั้นก็ก็คุยกันก่อนนะครับ ก็แบบเต็มที่บอสไฟไฟเขียวเขียวตลอดไม่มีเหลืองไม่มีแดงเรื่องนี้ เขียวปิดเลยนะฮะ แล้วแล้วพิมพ์ในกลุ่มนางงามทุกปีเลยเชิญตามสบาย ไฟเขียวเต็มที่ใครไม่ทำเราทำนางงามไม่ได้มีประโยชน์ถ้าไม่ได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและตัวเอง นะฮะเพราะฉะนั้นก็